แบ่งรัฐบาลขึ้นปกเป็น 5 พฤศจิกายนวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ เพื่อสืบสานประเพณีไทยนะคะก็ขึ้นปกเป็นวันลอยกระทงในช่วงนี้ก็คือวันที่ 5 พฤศจิกายนที่จะมาถึงนี้เป็นวันลอยกระทงค่ะก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะไปลอยกระทงเพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของแผ่นดินไทยของเรานั่นเองค่ะเอาเป็นว่ารอบนี้เราจะต้องจัดเต็มเพราะกองสลากเขาใบ้เลขแบบชัดเจนแล้วนะคะงวดนี้ถ้าใครไม่ซื้อหรือใครไม่ถูกหวยเนี่ยถือว่าพลาดมากๆเลยค่ะเพราะกองสลากเขาใบ้กันตรงๆเลยถ้าสังเกตให้ดีๆนะคะ 5 พฤศจิกายนวันลอยกระทงค่ะตรงกับวันพุธที่ 5 พฤศจิกายนปี 68 นะคะขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่ากองสลากเขาใบ้กันตรงๆเลยนะคะ15 ค่ำเดือน 12 5 พฤศจิกายนก็ใส่ไปชัดๆเลยค่ะก็คือเลข 5 นั่นเองนะคะและเดือน 12 ใส่ไปเลยค่ะ 12 นะคะก็จะเป็น 5 1 2 5 2 1 หรือ 125 ก็ได้อาจารย์เน้นย้ำเลยนะคะว่างวดนี้จะเน้นแค่ 3 ตัวตรงเท่านั้น 5 1 และก็ 2 ค่ะสำหรับ 5 พฤศจิกายนวันลอยกระทง และตัวสุดท้ายนะคะเขาก็ใบ้มาว่า 5 พฤศจิกายนนอกจาก 51 52 512 แล้ววันนั้นก็คือวันพุธค่ะเพราะฉะนั้นในวันพุธที่ 5 พฤศจิกายนนี้เราก็ใส่เลขเลยเลข 4 นั่นเองค่ะ 4 คู่เด่นของวันลอยกระทงนะคะที่กองสลากเขาเอามาใบ้ที่หน้าปกสลากนี้ก็คือ 5 1 2 4 นั่นเองค่ะเมื่อได้คู่เด่น 4 ตัวแล้วนะคะก็จับคู่เด่นของวันลอยกระทงเลยก็จะได้เป็น 51 52 54 12 14 และตัวสุดท้ายก็คือ 24 นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่า 6 คู่รวยนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะ 51 52 12 และ 14 เป็นเลขดังประจำงวดนี้เลยนะคะเอาเป็นว่ากองสลากให้มาขนาดนี้แล้วถ้าไม่ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้นะคะบางคนบอกว่าอยากจะซื้อแต่จับเลขไม่เป็นทักมาหาอาจารย์ได้ค่ะทักมาที่ LINE ID @somfc ได้เลยนะคะใครที่อยากให้จับคู่รวยพิมพ์มาเลย5เลขเด่นประจำงวดด้วยนะคะหวยงวดนี้ออกประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 เป็นวันขึ้น 11 ค่ำเดือน 12 ค่ะเลข 1 เยอะขนาดนี้เพราะฉะนั้นงวดนี้ 1 จะต้องมาแรงนะคะเลข 1 2 4 และ 7 ค่ะเลข 4 นี้มาจากอะไรหลายคนบอกว่าอาจารย์อยากจะรู้มากนะคะส่วนใหญ่นะคะเลข 7 มาจากหวยออกวันเสาร์ค่ะเลข 4 นี้ใส่ให้นะคะให้รู้ว่าหลักของเด่นวันลอยกระทงก็คือเลข 4 นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อจับคู่แล้วนะคะก็จะได้เป็น 1 2 1 4 1 7 2 4 2 7 แล้วก็ 4 7 นั่นเองค่ะ ถ้าใครที่ชอบ 5 ให้ซื้อ 5 ส่วนใครที่อยากจะซื้อเลขเด่นกำลังวันจากรายการปกสลากนะคะก็ซื้อเลยนะคะ 1 2 1 4 1 7 นะคะก็จะได้เป็น 4 1 7 4 1 2 ได้หมดเลยนะคะหรือจะเป็น 4 2 7 7 4 2 ก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบเลยนะคะส่วนตัวกันหมายความว่าอาจจะมาแบบบวกแต้มลบแต้มนะคะน่าสนใจตรงที่ว่าลอตเตอรี่อย่างน้อยหยิบไว้คนละ1ใบนะคะก็คือ 1 3 1 5 1 8 ค่ะและเลขเฝ้าระวังนอกจาก 447 แล้วยังมี 75 ด้วยนะคะนี่คือเลขคู่รวยจากสู่พลังบวกค่ะงวดนี้ดังและมาแรงมาก7557นะคะ ให้แบบนี้ให้ตรงๆเพราะฉะนั้นถ้าได้เลขแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะคะสำหรับ7557ค่ะนอกจากจะได้ข้อมูลเลขเด่นประจำวันแล้ววันนี้ให้มาทำความรู้จักสักนิดนึงประเพณีลอยกระทงค่ะสืบสานกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยนะคะสมัยก่อนเรียกว่าพิธีจองประเรียนหรือการลอยพระประทีปนั่นเองค่ะโดยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่3ก็ยกเลิกไปนะคะโดยกลับมาฟื้นฟูในสมัยรัชกาลที่5ถึงรัชกาลที่6ค่ะก็ต้องบอกว่าการลอยกระทงนะคะนอกจากจะเป็นการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ไปแสดงธรรมในหน้าพิภพที่รอยพระพุทธบาทที่ริมแม่น้ำนัมมทานทีนะคะซึ่งถือว่าเป็นพุทธประวัติในพระไตรปิฎกเลยนะคะและอีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นการบูชาพระแม่คงคาค่ะเป็นการแสดงการขอบคุณนะคะน้ำที่เราใช้อยู่ใช้อาบใช้ดื่มใช้ดำรงชีวิตนะคะในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะต้องมีวันเพ็ญเดือน12นะคะเป็นการลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคภัยและเป็นการขอขมาลาโทษองค์พระแม่คงคาด้วยนะคะและในทุกปีค่ะบางคนก็ถือว่าเป็นการลอยเคราะห์ลอยสิ่งไม่ดีให้ไปกับสายน้ำนั่นเองค่ะถ้าพูดถึงวันลอยกระทงก็ต้องนึกถึงนางนพมาศใช่ไหมคะและในบางที่นะคะก็จะมีการประกวดนางนพมาศค่ะนางนพมาศคนแรกนะคะก็คือท้าวศรีจุฬาลักษณ์นั่นเองค่ะซึ่งเป็นผู้ประดิษฐ์โคมลอยประทีปนะคะซึ่งท่านก็สืบเชื้อสายจากราชวงศ์สุโขทัยนั่นเองค่ะและสำหรับใครที่จะลอยกระทงในปีนี้นะคะอย่าลืมนะมี5ความเชื่อที่เขาบอกว่าลอยแล้วหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยค่ะอันดับแรกเลยบางคนเขาใส่เหรียญเข้าไปถือว่าเป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์นะคะก็เป็นประเพณีที่เชื่อกันตั้งแต่โบราณโบราณเลยว่าใส่เหรียญเข้าไปเงินทองที่ไหลเข้ามาก็เขาเรียกว่าจะไหลกลับมาร้อยเท่าพันเท่านะคะบางคนตัดเล็บใส่ในกระทงด้วยเศษเล็บเศษผมเชื่อว่าจะเป็นการสะเดาะเคราะห์ร้ายใครที่ปีนี้ดวงไม่ดีติดขัดโชคลาภไม่เข้าหรือใครติดติดขัดขัดทั้งเรื่องงานเรื่องเงินนะคะให้ตัดเล็บตัดผมเศษผมใส่เข้าไปในกระทงและลอยออกไปนะคะถือว่าเป็นการพัดผ่านสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตค่ะและบางครั้งนะคะก็มีความเชื่อด้วยว่าถ้าไปลอยกระทงบางคนบอกว่าห้ามไปลอยกับแฟนนะคะเพราะว่าถ้าลอยคู่กันไปด้วยกันแต่ถ้าลอยด้วยกันแล้วกระทงแยกกันจะมีโอกาสแยกทางกันนี่ก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นให้ลอยกระทงเดียวกันและลอยไปพร้อมกันเลยค่ะบางคนบอกว่าห้ามทำให้กระทงคว่ำนะคะถือว่าจะเป็นลางไม่ดีนะและปี 2025 นะคะก็นิยมเลยคือกระทงรักโลกค่ะบางคนที่ลอยใช้ขนมปังเนี่ยก็อาจจะทำให้มีมลพิษกับแม่น้ำได้อาจารย์แนะนำเลยว่าให้ลอยกระทงบวกกับรักโลกรักแม่น้ำของเราด้วยนะคะให้ใช้กระทงที่รักโลกและสามารถย่อยสลายได้ค่ะและสำคัญตรงที่ตรงนี้เลยนะคะพิธีอาบน้ำเพ็ญนะคะโดยอาจารย์ส้มก็จัดด้วยนะคะทุกปี นะคะอาบน้ำเพ็ญหรืออาบน้ำใต้แสงจันทร์ค่ะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตเป็นการเพิ่มอุณหภูมิเพิ่มพลังนะคะกับพระจันทร์ที่ส่องแสงเข้ามาที่โลกของเราในช่วง15ค่ำเดือน12เวลาเที่ยงคืนนะคะถือว่าเป็นการเสริมบารมีชำระสิ่งไม่ดีและพลังของดวงจันทร์เนี่ยแหละค่ะจะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมให้กับคนที่อาบน้ำใต้แสงจันทร์อีกด้วยค่ะวันนี้มีเลข4ตัวมาให้วันลอยกระทงนะคะถือว่าเป็นเลขที่นำมาจากวงในแล้วกันนะคะวันลอยกระทงเลยเลขวันลอยกระทงจะมี4ตัวที่เด่นๆก็คือ5649นั่นเองค่ะย้ำนะคะเลขวันลอยกระทงจะมี4ตัวที่เด่นก็คือ5649นั่นเองค่ะ5649ใครที่ต้องการให้อาจารย์ส้มจับเลขให้เหมือนเดิมเลยนะคะทักมาเลย5649พิมพ์4ตัวนี้เข้ามาที่ ID Line @ส้ม FC นะคะหลังจากที่ทุกคนพิมพ์เข้ามาเรียบร้อยจะได้รับการจับคู่เลขทั้ง3ตัวตรงและ2ตัวจากหมายเลข5649ในรายการวิเคราะห์ปกสลากนะคะเมื่อได้ตัวเลข3ตัวหรือ2ตัวเรียบร้อยแล้วก็เอาตัวเลขนี้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะคะจะชอบซื้อเป็นเลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวก็ได้นะคะซื้อแบบไหนก็ได้ขอให้มีเลขผู้รวยที่จับคู่ให้นะคะใครที่ดูรายการวิเคราะห์ปกสลากอยู่อยากจะรู้ว่างวดนี้จะต้องเน้นอะไรให้รีบทักเข้ามาพิมพ์คำว่า5649และรีบทักเข้ามาในไลน์ด่วนเลยค่ะวันนี้ฝากไว้สักนิดนึงนะคะสำหรับชาวกรุงเทพค่ะสถานที่ที่ต้องไปลอยกระทงในปีนี้นะคะก็จะมีจัดงานยิ่งใหญ่เลยจะมีสะพานพระราม8ค่ะคลองโอ่งอ่างนะคะสวนลุมไอคอนสยามเนี่ยตรงนี้นักท่องเที่ยวเยอะเอเชียทีคนะคะและก็วัดอรุณที่นี่อาจารย์ก็ไปนะคะวัดระฆังนะคะก็จะมีการลอยกระทงสวนเบญจกิติสวนเบญจสิริและสุดท้ายที่นี่เลยวัดโพนะคะหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามไปไหว้พระนอนและก็ไปลอยกระทงได้ค่ะเอาเป็นว่าเรามาย้อนดูปกสลากสักนิดนึงนะคะปกสลากขึ้นปกเป็น5พฤศจิกายนวันลอยกระทงค่ะเห็นแบบนี้ทุกคนยังตื่นเต้นอยู่แต่อาจารย์ตื่นเต้นยิ่งกว่านะเพราะตอนนี้เปิดพิธีอาบน้ำเพ็ญฉบับออนไลน์ใครที่อยากจะร่วมพิธีแบบเดินทางมาร่วมด้วยตัวเองก็ได้หรือจะแบบออนไลน์ก็ได้นะคะให้รีบติดต่ออาจารย์ส้มด่วนเลยที่แอดส้ม FC นะคะเปิดรับพิธีอาบน้ำเพ็ญหรืออาบน้ำใต้แสงจันทร์ฉบับออนไลน์และฉบับเดินทางมาทำพิธีด้วยตัวเองค่ะสามารถติดต่อที่น้องแอดมินได้เลยที่แอดส้ม FC บอกเลยว่าเมตตามหานิยมใหญ่เสริมเมตตามหานิยมประจำปีใครที่ดวงตกดวงไม่ดีปีนี้ปีหน้าเอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มจากการพิธีอาบน้ำเพ็ญก่อนเลยนะคะเอาเป็นว่ารอบนี้อ่ะตีปกสลากค่ะเห็นกระทงแบบนี้กระทงมีทั้งหมด4กระทงนะคะแล้วก็4กระทงนี้มีทั้งแบบดอกบัวนะคะมีหลายแบบมากๆเลยนะคะแล้วก็มีเทียนถ้านับเทียนมี4กระทงก็ต้องมีเทียนทั้งหมด4แท่งนะคะแล้วก็มีดอกไม้ไฟหรือมีธูปนะคะก็คือธูปปักไปเลย3ดอกนะคะรวมถึงมีกลีบดอกบัวด้วยถ้านับพร้อมกับอาจารย์นะให้ทุกคนนับไปพร้อมกันเลยนะคะอาจารย์นับได้1 2 3 4 5 6 7นับได้87กลีบส่วนด้านหลังเป็นพลุนะคะหรือบางคนบอกว่าดอกไม้ไฟอาจารย์พลุดอกไม้ไฟเทศกาลเฉลิมฉลองวันลอยกระทงบางคนบอกว่าเป็น festival เลยนะคะก็มีอยู่ทั้งหมด 3 ลูกนะคะดอกไม้ไฟหรือพลุนะคะมี3ลูกด้วยกันเพราะฉะนั้นจากข้อมูลตัวเลขทั้งหมดที่จับคู่ได้ในปกสลากนะอาจารย์จับได้เป็น4 3 8 7นะคะมีเลข4มีเลข3มีเลข8มีเลข7นะคะ4ตัวนี้วิธีการจับคู่รวยก็จะเป็น4 3 4 8 4 7 3 8 3 7แล้วก็8 7นั่นเองค่ะตัวเลขเน้นพิเศษในงวดนี้บางคนบอกว่าเทคะแนนไปที่เลข7เลยก็คือ3773 4774และ8778นะคะบางคนบอกว่าออกไปแล้วนะก็ตามอีกได้ค่ะวันนี้ต้องบอกว่าข้อมูลครบถ้วนมากๆสำหรับ5พฤศจิกายนวันลอยกระทงจากปกสลากในงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนี้นะคะบอกเลยว่าถ้าใครที่ซื้อตามมีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่แน่นอนเลยค่ะทิ้งท้ายความรวยด้วยทำนายฝันถ้าใครที่ฝันเห็นกระทงหรือว่าฝันว่าไปลอยกระทงนะคะฝันแบบนี้ดีแปลว่าจะหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์กรรมใดๆทั้งหลายที่เข้ามาถาโถมในชีวิตนะคะหลังจากนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ค่ะสิ่งไม่ดีก็จะออกไปและอุปสรรคทั้งหลายก็จะออกไปนะคะจะมีโชคลาภเข้ามาในเร็ววันด้วยนะคะสำหรับเลขเด็ดของฝันนี้อาจารย์ให้2ตัวก่อนเลยนะคะจะมี3 4 4 0 4 1 3 1แล้วก็30นะคะหลักศูนย์จะค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะส่วน3ตัวตรงถ้าจับคู่140ตัวนี้สวยนะคะ034สวยเหมือนกันค่ะรวมถึง434แล้วก็310นี่คือเลข3ตัวตรงจากการฝันว่าลอยกระทงนะคะใครอยากจะซื้อลอตเตอรี่ตามหน้านี้ก็ได้นะคะก็ขอให้มีโชคจากรายการวิเคราะห์ปกสลากแบบอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริงค่ะวันนี้ข้อมูลครบถ้วนและหลายคนบอกว่าจะรีบไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนในล็อตแรกนะคะจะได้ข้อมูลครบถ้วนแบบนี้จะต้องติดตามอาจารย์ส้มเท่านั้นฝากติดตามอาจารย์ส้มนะคะทุกช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น TikTok อาจารย์ส้มแฟนคลับและ Facebook อาจารย์ส้มอาจารย์